สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ หลังจากโรงงานผลิต มาไล่ผลิตอันนั้นเพิ่นก็กินข้าวตัวบัดนี้ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักแท้เนาะ เออเออนะพอไปกินข้าวนำแน่ แม่แก้มแม่แก้มอย่าให้กินเด้อแม่แก้มเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดในหมู่มื้อนี้ ยายแก้ม ออกไปเลยบ่ได้มาเฮ็ดงานในหมู่ ไปเลยไปเลย แรงบ่ได้ลง แรงบ่ได้ลงเนี่ยได้กินข้าวกับหมู่เสย มามาพี่น้องมากินกับกินข้าวครับ ทีมโรงงานมาไล่ครับ เพิ่งเขียนป้ายแล้วติดแล้วแล้ว รอแต่มอบบนเวทีครับนี่ครับ เสร็จสับเรียบร้อย โทษเด้อโทษเด้อ
เอาเลยเอาเลย
เสร็จสับเรียบร้อยครับแต่ละพวง ขอบคุณแม่ๆนะครับ เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี ยืนหนึ่ง เอฟ ซี อีหลา เอฟ ซี บ้านฮัก
เห็นบ่ล่ะ
โอ้ยพี่ละ สายยืนหนึ่งอะมี่ครับ พ่อหักแม่หักพ่อท็อปโอ้ยมาตลอดเลยพ่อท็อปนี่ พ่อกฤษดา คุณนะ ไปอีกแม่แม่โอ้บักหลายเลยแม่พิษ เอฟ ซี พลังเงียบพ่อศักดิ์ชัยแม่เตี้ย พ่อพัฒนวุฒิพ่อฮักกรุงเทพ คุณนะ แม่สุธานาถแม่สุธาทิพย์ พ่อทอมบอย อันนี้ผู้ใดเนี่ยแม่มาริวัน ว่า แม่อ๋อยแม่ปางทิพย์แม่กระแตสังแม่แตนลังสิต อันนี้ของพ่อท็อปครับ พวกน้อยๆอีกโอ้ย อันนี้จากลูกทุ่ง อ่าจากดารา เอาพี่น้องเป็นกำลังใจครับพี่ลาละครับหลังเวที ทีม โรงงานผลิตกสิกินเข่าวแล้วบัดนี้ เพียงเจ๊วังเวทก็กินแล้วย่ำแรกก็กินอีก ระวังปุย จูจูแล้วจูจูแล้วจูจูอีกแล้ว
ไม่รู้เอาไว้ไหน
มามาพี่น้องมากินข้าวครับ เอาเลยเอาเลย ไม่กินไม่กินเพราะว่าเมื่อกลางวันเรากินแล้วให้แองจี้กินเถอะแองจี้ก็กินกับเรานั่นแหละ แต่ให้แองจี้กินเถอะ ไม่ได้ขายนะ เอาแม่ ไปอีกไหมพรุ่งนี้ ไปอีกไหม
ไปไหนแล้วโอ้โหมาจากปากกาก็ พอแล้ว
เออไปบ้านหมีอีกสักรอบหนึ่ง พวกน่ะ แล่นตุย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  เป็นยังไงบ้างเนี่ย แม่แม่โอ้ย ยอดมากเลย บอ ไปกินข้าว
ไปจวดหน้าฮ้านแล้วพ่อ
อ่าเจอกัน ทีมแต่งหน้าครับ มากรุงเทพทีไรต้องเจอ สวยเลย สิยื่นท้ายแองจี้อยู่นี่นะ <laughs> ท้ายแองจี้ แองจี้ย่านเฮาบุหรี่เพิ่นว่าเพิ่นอ้วนเด้ ซุมื้อนี้เพิ่นกินได้อยู่ ได้ตัว กินตลอดเลยแองจี้ เดี๋ยวจะออกไปถ่ายครับข้างหน้าแอบซอง แอบซองหน้าเวทีครับตามหาช้างเผือก เดี๋ยวรอคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอคลิปหน้าครับเดี๋ยวออกไปครับ เอาแม่ ผมกินกับเขาป่ะ ดูแองจี้แองจี้กินได้เลย
ไม่เป็นไรไอ้จี้กินไปเถอะไอ้จี้ไม่อ้วน
เอ้า โอ้ยสวัสดีครับ นั่งอยู่นู่นเลยนู่นนู่น <laughs> เห็นมาไหนได้วะ ผู้จัดการ พี่เคโอเคครับมาเยี่ยม หลังเวทีเลยครับ <laughs> ยังไปไม่ได้ครับพี่น้องครับผม เมื่อจบคลิปด้านหลังเวทีอยู่ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเวทีที่ ออกไปอัปเดตพี่น้องในเบื้องละ ไป ครับบ้านหมีบ้านหมี ไปเดี๋ยวไปอัปเดตด้านหน้าเวทีครับ ฝากตอนแฟนคลับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวที ใจแล้วเข้าแม่ลา
เราหลังน้ำตาเจ็บตากี่หน แบกความช้ำมาจำนนหาเหตุผลหลอกตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่
เอาเดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ครับ
หัวใจ รักมาได้วายน้ำตาทุกที
พอกันคลิปหน้าครับ
เป็นราชินี
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ